สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ New Toyota Alphard ปี 2020 ครับ คันนี้มาจัดเต็มชุดใหญ่ครับ กับชุดฉลองครบรอบ 25 ปี Anniversary Groundzero จากเยอรมันครับ เซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Groundzero ครับ ในรุ่น GZRC 165 ครับ รุ่นฉลองครบรอบ 25 ปีครับ จัดเต็มถึง 2 ชุดครับ คู่หน้าและคู่หลังครับ มาพร้อมกับซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ของ Mercury ครับ ในรุ่น M150 ครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ และหน้าจอ 10.2 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ มาพร้อมกับจอเพดาน 15 นิ้ว Super Slim ครับ แบบฝังเรียบครับ และไฮไลท์ของเราครับ Power Amp Processor Groundzero ในรุ่น 4.80 Amp ครับ Power Amp ที่มี processor ในตัวครับ และพลาดไม่ได้กับ Asuka TV ครับ เจ้าแห่งลมกดครับ มาพร้อมกับระบบ Mirrorlink Wi-Fi ของ Ares ครับ และความปลอดภัยสูงสุดกับกล้องรอบคัน360องศา Super HD ครับ ชัดทุกมุมมองครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ Alphard คันนี้ก็ได้ทำการ damp ทั้งคันเลยครับ damp Mercury Gold จากรัสเซียครับช่วยในการเก็บเสียงได้ดีเยี่ยมครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ประตูบานหน้าครับ เราก็ได้ทำการ damp ชั้นในด้วยครับ damp Mercury Gold ครับ เพิ่มความแข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Groundzero GZRC 165 ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ และ damp ประตูชั้นที่ 2 ครับ damp Mercury Gold ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดซับหลุมยางอะไหล่ของ Mercury ครับ ครับติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับเวลาปิดกลับไปก็ได้งานสภาพเดิมๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับกล้องรอบคันตรงรุ่น Toyota Alphard ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มาพร้อม part สำเร็จรูปสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ และนี่ก็เป็นตำแหน่งกล้องด้านหน้าครับติดตั้งซ่อนในกระจังหน้าครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ ก็เป็นตำแหน่งกล้องด้านหลังครับติดตั้งลงรูเดิมเป๊ะๆเลยครับ กล้องตรงรุ่น Toyota Alphard ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและจอเพดาน 15 นิ้วแบบฝังเรียบของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ดีไซน์บางเฉียบเลยครับ ภาพคมชัดแบบ Super HD ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ผ่าน Power Amp Processor ของ Groundzero ครับ ในรุ่น 4.80 Amp ครับ ใช้คอมในการจูนครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ Octa-core RAM 4 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุดฉลองครบรอบ 25 ปีในรถ New Toyota Alphard คันนี้ครับ คันนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ และกล้องรอบคัน 360 องศา Super HD ครับ นี่ครับ ติ๊กซ้ายครับ ติ๊กขวาครับ ชาร์จทุกมุมมองครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ภาพก็กลับไปด้านหลังแบบนี้ครับ ยังไม่พอครับ ยังหมุนได้ตามวงเลี้ยวครับนี่ครับภาพครับ นี่กลับไปหน้าเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงชุด 25 ปีกันเลยครับ YouTube ครับ
หากรักครั้งนี้ไม่จริง
โอ้โห
หากเธอทิ้งได้ลงคอ
เสียงกังวานใสครับ
หากปีนี้ไม่มาขอ
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Ground Zero ครับ
รอปีกี่นาน
ในรุ่น GZRC
ให้ฉันรอกี่ปีกี่
165 ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ
หนาวและฝนทนทรมานแม้คำร้องยังไม่ผ่าน
มิติเสียงสุดยอดครับ
ทำนองประสานเธอเสร็จหรือยัง ฟ้าจะแห้งเหือดฝน
หวานกลมกล่อมครับ
แม่น้ำจะล้นเต็มฝั่ง จะถามเธอ
โอ้โห เบสนุ่มลอยครับ
รีบมาสู่ขอ
เราไปยังจุกมิวสิกครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ จุกมิวสิกครับ ฟังเนื้อเพลงไทยเพลงสากลครับ ที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์นะครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และนอกจากนี้นะครับยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับ ท่านสามารถโหลด USB หรือ Hard Disk นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ High Def ต่างๆครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห ก็คือเหมือนอยู่โรงหนังครับ และภาพยังออกจอเพดานด้านหลังด้วยครับ 15 นิ้ว Super Slim ครับ ดูได้ครบทั้งคันครับ ครับมาชมจอหลังกันหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็นจอเพดาน 15 นิ้วระบบ Android ครับ แบบฝังเรียบครับ รองรับการใช้งานแบบ YouTube ด้านหลังได้เลยครับ เป็นออนไลน์ on the road ครับ YouTube ครับ สามารถชมตอนหลังแยกอิสระกับตอนหน้าได้เลย โอ้โห ก็หึ่มจริงๆครับ ภาพคมชัดจอใหญ่เต็มตาครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับในเบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Standoff we got here. Weapons down.